สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงความรักกันนะคะ ว่าคนที่เขาหายไปนั้นเขาจะกลับมาไหม เลือกไพ่กองที่1แล้วก็กองที่2นะคะ กองที่1กับกองที่2ว่าคนที่เขาหายไปนั้นเขาจะกลับมาไหม ใครที่เลือกกองที่1นะคะ มาดูคำตอบกันนะคะ เขาจะกลับมาไหมเอ่ย เขามีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะ มาสร้างครอบครัวนะคะ เขาอาจจะเห็นความสำคัญของเรานะคะ กลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะ แล้วก็มาเติมความรักให้ซึ่งกันและกันนะคะ ใครที่เลือกกองที่1นะคะ สมหวังนะคะ ต่อไปกองที่2นะคะ กองที่2เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กองที่1ผ่านไปแล้ว ใครที่เลือกกองที่2ไว้นะคะ กองที่2เขาหันหลังให้คุณแล้วนะคะ เหมือนเขาเดินจากไปนะคะ แล้วก็ทิ้งความผิดหวังไว้ให้คุณเครียด แล้วก็วิตกกังวลอยู่แค่คนเดียวนะคะ ตอนนี้คือความผิดหวังนะคะ กองนี้อาจจะดูผิดหวังบ้าง แต่ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ สิ่งที่ดีๆนะคะ เขาเดินจากไปนะคะ อาจจะทิ้งร่องรอยความผิดหวังไว้ให้กับคุณนะคะ แต่ว่ายังไงก็ความผิดหวังนี้สามารถกลับมาเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างให้เรามีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะ ไม่นานคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่ดีกว่านะคะ ขอให้เจอคู่ที่ดี แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ ขอให้สมหวังนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอาจารย์ออนด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ